สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เสียงอึ่งเที่ยวเลย Channel มื้อนี้มาบ้าน มาจวนผู้ว่ามาบ้านเจ้าเมียงเลยพี่น้องพระเจ้าจัดงานยังกันเนาะปะเนี่ยรถจอดเหงาอาลัดเอารถในจวนนะ เดี๋ยวเราก็สิเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้อง โอ้เข้ามาข้างในแล้วพี่น้องเข้ามาข้างในแล้ว อืมเพิ่นเฮ็ดหยังกันแน่เนาะเนี่ยสวัสดีครับผม เข้าไปเบิ่งข้างในก่อน โอ้
ครับเชิญเลยครับ
<laughs> เข้าไปเบิ่งข้างในก่อนว่าเฮ็ดหยังกันแน่พี่น้อง ความดี บริจาคดวงตา ภารกิจเนี่ยเสียผ้าหน้าแผล จัดงานหยังเนาะเบิ่งเสียผ้าก่อนพี่น้องเสียผ้าให้เลยสิ้นให้เลยหุ่นนะ หุ่นนะอืมงามเก่งเสียผ้าฝ้ายพี่น้องเสียผ้าฝ้าย ไปเบิ่งแต่ละร้านแต่ละร้านก่อนเพิ่นก็สิเดินแบบกันเด้อพวกมีแต่สุดงามๆพี่น้องมื้อนี้เป็นนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์เจ้านายเพิ่นสิเดินแบบ ในการเปิดตัวณเลยนี่นะ พุ่นนะ แคทวอล์กเพิ่นนะพี่น้อง อยู่นะจวนผู้ว่าพุ่นนะโอ้ยสวยงามให้รอเบิ่งตอนโดนแบบอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยสวยงามเก่งสวยงามเก่ง สวยงามพระรามแปดพี่น้องเอ๋ย พุ่นนะ คุณนายไอพี่น้องคุณนายไอจังหวัดอำเภอเชียงคานขอบคุณครับคุณนายสวยงามครับผมบริเวณนาจวนพี่น้อง อันนั้นก็จวนผู้ว่าเพิ่นนั่นโอ้ยงามเก่งจัดงามเก่ง ลมลื่นดีเก่งเนาะ มันนี้บริเวณเดินแบบแคทวอล์กกินเขาก่อนไหมพี่น้องให้กินเขาก่อนมาเนี่ย ว่าแนวอยู่แนวกินเองเต็งในงานเพิ่นว่าอยู่มุมนี้แล้วก็อยู่มุมนู้น ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยผัดพริกแกงและ ข้าว ข้าวเปล่าครับผม อันนี้ก็ ขนมจีนเป็นร้านของท่านผู้ว่าคือกันครับผมมีน้ำยา กะทิ น้ำยาปากใต้ที่นั่นนะ แกงไตป่าที่พี่น้องแล้วก็ แล้วก็ <laughs> แกงเขียวหวานพี่น้อง ขนมจีนครับขนมจีนครับผม กาแฟโอวัลตินน้ำเปล่าจากครัวแอร์พอร์ตพี่น้องนี่นะ อันนี้จากมูลนิธิสว่างคีรีจังหวัดเลย น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกอุ้ยฮอน ไอห้วยห้วยครับไอห้วยห้วยอยู่มาฮอนฮอนครับร้อนร้อนร้อนครับร้อนร้อน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ก้นชอบก้น บักกะทานก้นแหลม ครับผมไทยเลยนี่ก้นแหลมเนาะ บักกะทันทางอื่นนั้นก้นตู้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาได้ไหมครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้ำเต้าหู้ร้อนๆจากสว่างคีรีและสโมสรไลออนปาท่องโกพันนาวา อันนี้จากพัฒนชยนต์ชมรมแม่ดีเด่นจังหวัดเลยครับผม ข้าวทอด ข้าวทอด โอ้ยเป็นแต่แซ่บที่พี่น้องข้าวทอด โอ้ยก้อนงามเจง โอ้ยเห็นงามไรบอกกล้ากิน <laughs> จากพัฒนชัยยนต์ครับผม โอ้โห มีตำ ตำ ตำหลายอย่าง อันนี้ตำยังครับนี่นะ
อันนี้ตำป่า
โอ้ยบอกกล้าอย่างบอกกล้ายืนไกลน้ำลายโฟงใส่ <laughs> เป็นตาเซฟพี่น้องเป็นตาเซฟ
อันนี้ตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
ตำข้าวโพดไข่เค็มเสร็จไปแล้ว ต่อไปตำหลายอย่างคือจะเป็นตำปลาไปซะเนาะ
ใช่ค่ะ
มันหลายอย่างใส่กันเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมหอมห่วยห่วยหอมปลาแดกก็นะหอมปลาแดก ร้านต่อไปครับผมจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขนมจีนสาระขนมจีบขนมจีบครับผม อ๋อแต่ว่าเพิ่นเขียนผิดเลยเพิ่นเขียนขนมจีนเดี๋ยวนี้นะ <laughs> อันนี้ว่าขนมจีนซาลาเปาเปลี่ยนเป็นขนมจีบนะครับผม <laughs> ขนมจีบซาลาเปานะครับ <laughs> เป็นจีน <laughs> เป็นจีนครับเป็นจีน <laughs> เปลี่ยนเป็นโบใบไม้นะครับ เป็นจีบนะครับผม
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวจ้า
ก๋วยเตี๋ยวจ้า อ่านป้ายก่อนก๋วยเตี๋ยวจากไหนเนาะครับนี่นะ อ่านป้ายให้เพื่อนก่อนก๋วยเตี๋ยวจากบิ๊กโฮมครับผม
แซ่บเก่งค่ะ
อืมนักร้องประจำอำเภอเอราวัณประชาสัมพันธ์ปลาร้าเมเมเลียนครับผม
จากบิ๊กโฮมค่ะ ไปกินน้ำกันค่ะ
ครับผมก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว อันนี้แกงเขียวหวานจากสำนักงานจังหวัดเลย และทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมครับ แกงเขียวหวานครับอุ้ยแนวกินหลายให้พี่น้อง ต่อด้วยผัดไทยครับผม อ้าวมาเจอคนเดิม
ครอบครัวค่ะ
อันนี้ใจแอนล็อกครับผม เขาขาหมูเขาใจแอนล็อกครับผมอืมขาหมูขาหมูมักใหญ่ <laughs> เขาขาหมูไห่เลยครับผมมาเด้อพี่น้อง เขาขาหมูไห่เลยจ้า สุดยอดจ้า คุณนะอืม เอาขาหมูมาเด้อพี่น้องจากใจและใจแอนล็อกเนาะครับเนาะ ใจแอนล็อกหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นึกว่าแต่มันสิเอาหินมาแจกมาแน่มันนี่เอาข้าวขาหมูมาแจกเนาะ <laughs> โอเคครับ แนวอยู่แนวกินมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อพออุดมสมบูรณ์เก่งอยู่ในจวนผู้ว่าพี่น้องเพิ่นก็มานั่งกินกันอยู่นี้พุ่นนะมีแต่เจ้าแต่นายก็นั่งกินกันอยู่นี่นะ เห็นขวนบ่ขวนห่วยๆขวนห่วยๆปะฮ้อนๆขวนห่วยๆโอ้ยเซฟก่อน <laughs> มาเด้อพี่น้องผัดไทยผัดไทย จากโรงโม่หินสละสหศิลาเลย คุณนะผัดฮ้อนๆพี่น้อง อื้อหือหอมห่วยๆบุกฮอดลังขวา โอ้โหผู้น่ะจวด เขาหมอบ่ได้น้ำนั่นสิกระเด็นใส่ <laughs> หอมห่วยๆพี่น้องมาเด้อพี่น้อง คุณนะ นู่นนะน่าอยู่แนวอยู่ในกินอะไรจริง มุมนี้ผัดไทยแกงเขียวหวานก๋วยเตี๋ยว มุมนี้ข้าวขาหมูคุณนะ สุดยอดสุดยอด ท่านผู้ว่าพี่น้องท่านผู้ว่าใส่สุดเตรียมเดินแบบพูนะ อืม ร้อยถ่ายผู้ว่าก่อนมาสำรวจแนวอยู่แนวกิน ท่านลงมาเองเลยพี่น้อง พ่อเมืองเลย พ่อบ้านประธานเมือง สำรวจแนวอยู่แนวกิน